พลเอกประยุทธ์และนายอนุทินอย่ามาอ้างฮะว่าประเทศไทยมีจำนวนผู้ติดเชื้อน้อยจึงไม่จำเป็นต้องเร่งฉีดวัคซีน คุณไปดูท่านประธานต้องไปดูที่ประเทศสิงคโปร์ เขาก็สามารถควบคุมการติดเชื้อได้ตั้งแต่วันที่ 19 กันยายน 2563 เป็นต้นมาแล้วทำไมเขาเร่งฉีดนะ เพราะเขามีวิสัยทัศน์ที่ให้ความสำคัญกับปากท้องของประชาชนและการทำมาหากินของคนในประเทศของเขา ซึ่งพลเอกประยุทธ์ไม่เคยสนใจผมจึงขอตั้งคำถามกับพลเอกประยุทธ์หน่อยครับว่า ประเทศที่ฉีดวัคซีนแล้วเขาจะกล้ามาประเทศไทยที่ยังไม่ฉีดวัคซีนได้ยังไงและถ้าประเทศไม่เปิดไม่ฉีดวัคซีนจะกล้าเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวได้ยังไง
ถ้าเทียบกับหลายประเทศในอาเซียนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วทั้งสิงคโปร์เมียนมาลาวกัมพูชาอินโดนีเซียปฏิเสธไม่ได้ว่าไทยฉีดวัคซีนช้า และนี่เป็นประเด็นที่วิโรจน์ ลักขณาอดิศรโจมตีรัฐบาล
ผมขอยืนยันครับว่าพลเอกประยุทธ์
สสพรรคก้าวไกลอ้างตัวเลขว่าไทยจะเสียรายได้เข้าประเทศเดือนละกว่า 200,000 ล้านบาท
เพิ่งจะมาตื่นตัวเรื่องวัคซีนไม่นานนี้เอง ก่อนเดือนธันวาคม พลเอกประยุทธ์ของประเทศ
และถึงแม้จะทำสัญญากับแอสตราเซเนกาที่ผลิตโดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์บริษัทเดียวถือว่าเสี่ยงเกินไป
หรือประมาณ 33 ล้านคน
ในขณะที่การเข้าร่วมกับโครงการ COVAX Facility ซึ่งถือเป็นช่องทางการเข้าถึงวัคซีนจำนวนมากที่สุดมีประเทศเข้าร่วมกว่า 170 ประเทศแต่รัฐบาลไทยกลับปฏิเสธ
นอกจากนายอนุทินจะไม่ยอมรับความผิดของตนนะครับ ในวันที่ 26 มกราคมนายอนุทินคนเดียวกันนี้ยังมาโพสต์ Facebook อีกด้วยครับท่านประธาน แถลงว่าการที่ประเทศไทยไม่เข้าร่วมโคแวคเป็นเพราะประเทศไทยเป็นประเทศฐานะปานกลาง คำถามที่เกิดขึ้นทันที ทำไมมาเลเซียที่มีรายได้ต่อประชากร สูงกว่าประเทศไทยถึงตัดสินใจเข้าร่วมโคแวคประเทศที่ร่ำรวยอย่างแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์สวีเดนนอร์เวย์ประเทศสหภาพยุโรปเกือบทั้งหมดแม้แต่จีนก็เข้าร่วมโคแวคประเทศสหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีโจไบเดนก็ยังตัดสินใจเข้าร่วมโคแวคและอะไรมาดลใจให้พลเอกประยุทธ์และนายอนุทินใจกล้าขนาดที่จะให้ตายยังไงก็ไม่ยอมให้ประเทศไทยเข้าร่วมโคแวคให้ได้ยังไงจะเอาคนไทย67 ล้านคนไปกระจุกความเสี่ยงรอการผลิตวัคซีนแอสตราเซเนกาจากบริษัทเอกชนที่เพิ่งได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีและไม่น่าจะเคยผลิตวัคซีนมาก่อนหรืออย่างไร ออกมาปฏิเสธว่าไม่มีบ่อน
และเมื่อสสก้าวไกลเชื่อมโยงเรื่องนี้ระหว่างพลเอกประยุทธ์กับสถาบันก็ถูกประท้วงทันที
แล้วสุดท้ายก็บานปลายไปที่จีนมาทันท่วงทีได้ยังไง ถ้าพลเอกและที่กล้าที่สุดนะครับคือกล้าที่จะเป็นเหลือบลิ้นไลปรสิต ที่โหนนำเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นเกราะกำบังป้องกันการตรวจสอบ
ท่านประธานครับ
ปกป้องความผิดมหันต์ที่ตนได้ก่อกรรมทำเข็ญไว้กับประชาชน
ท่านประธานครับ ประท้วงตามข้อ 69 ครับ
กระทบกับพระเกียรติยศ
ท่านประธานครับขอประท้วงครับ
สร้างความระคาย
ครับ
ท่านประธานครับ
ใจเย็นนะครับ ใจเย็นครับ
เขาเริ่มมาว่ามหากาพย์วัคซีน
นี่คือความรับผิดชอบที่ปฏิเสธไม่ได้ของอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรียิ่งต้องตอกย้ำถึงความเชื่อมั่นในเวทีการอภิปรายไม่ไว้วางใจถึงแผนการจัดซื้อวัคซีน
วันนี้ จะชำแหละ ผมขอให้คำยืนยันครับ ว่าภายในเดือน กุมภาพันธ์ วัคซีน ล็อตแรกจะมาถึงเมืองไทย และจะพยายามฉีดให้เร็วที่สุด ผมขอให้คำยืนยันครับว่า ภายในเดือนมีนาคม วัคซีน ล็อตที่2จะมาถึงเมืองไทย 800,000 โดส กุมภาพันธ์ 200,000 โดสนะครับขออภัยไม่ได้บอกจำนวน ภายในเดือนเมษายน วัคซีนล็อตที่3อีก1ล้านโดส จะมาถึงเมืองไทย ภายในปลายเดือน พฤษภาคม หรือต้นมิถุนายน วัคซีน ที่ผลิต ในประเทศไทย แต่ยี่ห้อแอสตราเซเนกานะครับไม่ใช่ยี่ห้อสยามไบโอไซเอนซ์ จะทำการส่ง และ ได้รับการนำไปฉีดให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย จนครบถ้วน ผมเรียนท่านประธานครับว่าที่ท่านผู้อภิปรายเนี่ย เขาบอกว่า ผมมีความล่าช้า ระเหยลอยชาย กับเรื่องวัคซีน ท่านพึงทราบไว้เถอะครับว่า ตั้งแต่มีคำว่าโควิดเข้ามาในสมองผมเนี่ย คำต่อไปที่ผมคิดก็คือวัคซีนครับ นี่คือเหตุผลที่ สถาบันวัคซีนแห่งชาติถึงได้รับการสนับสนุนในงบประมาณ ถึง 3,000 ล้านบาท โดยตัวเลขกลมๆนะครับ ให้ไปดำเนินการ ทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะเป็นการร่วมมือ ร่วมศึกษาร่วมพัฒนา หรือแม้กระทั่ง จัดซื้อถ้ามีความจำเป็น
ในประเด็นเรื่องของ ที่มีการอภิปรายเรื่องของการจัดหาวัคซีนล่าช้า
แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอาจจะไม่ได้ตอบคำถามแบบลงรายละเอียดแต่
ประเด็นการ จัดซื้อวัคซีนไม่โปร่งใสเอื้อประโยชน์กับเอกชน
เต็มที่เลย
กลายเป็นข้าราชการระดับสูงของกระทรวงที่แถลงตอบโต้ฝ่ายค้าน
นะครับ 63 ล้านโดสเนี่ยให้เสร็จสิ้นภายในปี
โดยเฉพาะศักยภาพของสยามไบโอไซเอนซ์
คมที่ 3 ที่สำคัญมากนะครับเพื่อให้คนไทย
ที่จะผลิตวัคซีนของแอสตราเซเนกา
แล้วที่ผมอยากจะไฮไลท์ในจดหมายที่เขาเขียนมาอีก มีผู้ที่สนใจที่จะเข้าร่วมในการที่จะเป็น ฮับในการผลิตวัคซีน กว่า 60 ประเทศนะครับ กว่า 60 บริษัท แล้วทางแอสตราเซเนกาคัดเลือกเพียง 25 และก็คัดเลือกประเทศไทยเนี่ยแหละครับเป็นหนึ่งในนั้น ที่มีความเหมาะสม นะครับ ที่เขาเขียนว่าใน พารากราฟสุดท้ายนะครับ ว่า ในเรื่องของโควิดวัคซีน แอสตราเซเนกาได้ไปประเมิน ผู้ผลิต 60 partners ครับทั่วโลก นะครับ แล้วก็ เลือกมาทั้งหมด 25 ที่เข้ามาร่วมในการผลิตวัคซีนของแอสตราเซเนกา ซึ่งในหนึ่งในนั้นคือสยามไบโอไซเอนซ์
แม้การจัดซื้อวัคซีนจะเต็มไปด้วยปัจจัยที่อยู่เหนือการควบคุมของรัฐบาลที่อาจจะทำให้ได้รับวัคซีนช้า แต่เมื่อวัคซีนคือความหวังฟื้นเศรษฐกิจและป้องกันโรค อาจจะทำให้วัคซีนกลายเป็นเดิมพันทางการเมืองสูง หากแผนการจัดซื้อไม่เป็นไปตามเป้าหมาย